โอเคก็กราบสวัสดีกันนะทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม ONE PUNCH MAN The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทย 619 และเซิร์ฟเวอร์จีน 711 นะครับผมนะ แม่ก็กว่าจะลงก็ <laughs> เกือบเย็นนะครับเนื่องจากว่าขี้เกียจลงนะจ๊ะไม่มีอะไรหรอกแต่ไม่เป็นไรทุกคนก็อย่างที่ผมบอกครับผมทำทุกวันอยู่แล้วแค่ให้ผมมีเวลาแล้วผมนะแล้วก็ใครที่รอคลิปMinecraft แล้วผมนะก็จะลงเร็วๆนี้แล้วกันนะครับแต่ไม่บอกนะจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับแต่ที่รู้คือเร็วๆนี้แน่นอนครับผม โอเคเรามาดูการอัปเดตของ Free Fire กันหน่อย <laughs> Free Fire ภาษาน One Punch Man ไอสัตว์ใครที่รอคลิป Free Fire ก็ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมครับเผื่อมีใครแบบรอคลิป Free Fire นะเพราะ Free Fire ผมไม่ได้ทำนานแล้วนะครับใครก็ ที่อยากดูก็ <coughs> คอมเมนต์มาได้ครับผมนะหรือจะกดไลค์คลิปวิดีโอนี้เยอะๆก็ได้ครับผมนะ โอเคเรานอกเรื่องกันมากพอละเราเข้าเรื่องกันดีกว่าครับผมเอาเดี๋ยวเราเนี่ยไปเป็นขั้นเป็นตอนแล้วกันเพราะว่า quest อะไรผมเคลียร์เสร็จหมดแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราดูกิจกรรมกันก่อน กิจกรรมเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรนะครับส่วนปิงปองเนี่ยผมเรียงแถวแบบนี้ผมนะเพราะผมจะเอาตัวดำนะครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรตรงนี้ผมยังไม่ได้เล่นนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปเล่นเนาะ แล้วก็ตรงสุ่มนี้ไม่ต้องห่วงครับผมอัปเดตไปเรียบร้อยแล้วผมสุ่มไปแล้วครับ ความจริงผมกะว่าผมจะสุ่มอีกนะแต่ว่าอย่าดีกว่าครับผมนะเพราะมันไม่ใช่ตัวเมนนะแล้วพอคิดไปคิดมาไอ้ที่จะสุ่มแบบเหี้ยอะไรหรือเมื่อได้แค่ไอ้ลูกหินแค่นี้ก้อนเดียวนะครับใช่ไหมแต่ประเด็นคือผมมีนี่ก้อนยังไงเอามาทำมะเขืออะไรไม่รู้ครับใครที่ อยากดูความเกลือเวลาผมสุ่มจักรพรรดิเด็ก UR แล้วผมนะก็ไปดูคลิปที่แล้วได้ครับผมนะ ไหนดูซิวันนี้มีการเพิ่ม rate นะครับ เพิ่ม rate ในการอัพพวกแบบดาวนะครับ เราก็จะจาม <coughs> ตอนนี้ก็ login เป็นวันที่4แล้วผมนะ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ประมาณ 7,984 เพชรนะผมนะ แล้วก็มีการเพิ่มUP นะผมนะเพิ่ม rate ในการอัพของการอัพดาวนะครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรครับผมนะก็บินของทั่วไปนะจ๊ะ ส่วนตัวแดงเนี่ยผมก็เก็บไว้อยู่เหมือนเดิมนะผมนะ ตอนนี้ได้มากี่ใบวะ ตัวแดงตอนนี้ผมได้มาประมาณ117ใบแล้วนะผมนะก็ขาดอีกจำนวนหนึ่งผมก็จะได้ประมาณ220ใบครับผมนะเดี๋ยวเราจะได้ไปสุ่มกันนะผมนะเราจะได้ไปตามกันเพราะว่า เรามีทางด้านของลูกแก้วของ มันชื่ออะไรนะกระบองเหล็ก ผมขาดอันนี้แค่ก้อนเดียวผมอ่ะถามว่าทำไมถึงก้อนเดียวมันมีแค่2ก้อนไม่ใช่เหรอพี่ ก็เอาจากตรงนี้ไงจ๊ะนี่ แล้วก็อีก1ก้อนเนี่ยเรามาเอาตรงนี้กิจกรรมของทัศมุกินะผมถึงจะไม่มีตัวทัศมุกิก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่า ถามว่าตัวมันเล่นได้ยาวไหมฟูบุกิร่าง2นะครับ ก็เล่นยาวได้ครับผมนะแต่ว่าผมว่ากระบองเหล็กได้เล่นยาวมากกว่าเพราะกระบองเหล็กมันเป็นตัวที่ damage แรงแต่ด้วยความที่มันตีได้แค่ไม่กี่ตัวนะผมนะแต่มาต่างจากทัศมุกิตรงที่ว่ามันตีได้ทั้งหมู่นะผมนะแต่ข้อเสียก็ข้อดีมันก็มีกันในแต่ละตัวนะผมนะแต่ข้อดีเนี่ยผมว่ากระบองเหล็กเยอะกว่านะผมเนื่องจากว่ามันตายมันฟื้นแล้วมันเกิดมาแล้วก็ไล่หวดไล่หวดไล่หวดนะผมนะ ผมก็รอนี่ผมหรือไม่ก็รอให้กิจกรรมของ GM แจก ถ้าแจกก็ผมก็แค่ต้องตามหา ตัวของมันนะผมนะเพราะผมไม่มีตัวมันนะไอตัวของกระบองเหล็กล่างASR นะผมนะเดี๋ยวผมให้ดูนะผม แป๊บนึงนะไหนนะนี่ผมยังไม่มีเลยนะครับผมนะผมต้องหาร่างมันก่อนนะครับผมโอเค เราก็ไม่มีกิจกรรมให้ดูอ๋อใช่มีอีกหนึ่งกิจกรรมแหมลืมไปได้ยังไงเนี่ยกิจกรรมเกี่ยวอ้อยนะฮะ <laughs> ตั้งชื่อกิจกรรมเกี่ยวอ้อยนะผมนะผมก็จะเกี่ยวอ้อยนะผมทุยเกี่ยวอ้อยที่อะไรเกี่ยวข้าวไอ้สัส ก็เกี่ยวไปเรื่อยๆผมนะไม่มีอะไรครับตรงนี้ ก็ยังเหมือนเดิมนะผมส่วน คะแนนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ 6,430 นะครับผมนะใครที่บอกว่าอุ้ยพี่ทันไหมเนี่ยพี่ถ้าไม่ทันเนี่ยพี่ทำไง ผมไปคำนวณมันแล้วทุกคนผมว่าผมทันเพราะเพชรผมพอ อย่างที่ผมบอกถ้ามันไม่ทันจริงๆแล้วเพชรคุณเนี่ยมันเยอะคุณยัดเพชรไปเลยครับผมถามว่ายัดตรงไหนครับพี่มานี่ครับน้องมานี่มานี่คุณเห็นร้านค้านี่ครับนี่ร้านค้านะแล้วคุณก็ไปอันที่3นะผมนะ คุณเห็นนี่ไหมครับนี่ตรงนี้ครับผมนะคุณสามารถเอาเพชรทั้งหมดเนี่ย มาตำตรงนี้ได้ครับผมนะ1อันเท่ากับ20แต้มนะผมนะ ก็10อันก็200แต้มใช่ไหมคุณก็ลองคูณดูแล้วกันว่า1อันเนี่ยประมาณ50เพชรเนี่ยมันหมดเท่าไหร่นะครับนะ แล้วก็ขอบคุณที่มีคนจ้างผมในนี้ด้วยนะครับนี่มีคนจ้างแล้วตอนนี้มีคนจ้างมาเยอะเลยครับผมนะก็น่าจะประมาณ3คนแล้วนะก็น่าจะมาเอาเด็ก UR นะผมนะก็อย่างที่ผมบอกครับผมนะถ้าไม่มีระบบการจ้างวันนี้ผมให้อยู่แล้วครับผมนะคนแค่จ้าง20เพชรอะทุกคนก็เหมือนกับ support ผมเป็นในตัววันนั้นอะแม่งมีคนจ้างผม10คนอะคือมันตัน10คนนะทุกคนไอ้เหี้ยผมแม่งขอบคุณจริงๆนะทุกคนนะ โอเคเรานอกเรื่อง ในการให้ดูอันดับเยอะพอแล้วเรามาดูอันดับดีกว่าครับผมนะ <laughs> โอเคอันดับของผมยังเหมือนเดิมนะครับไม่ค่อยขยับไปไหนดีไม่ดีลดอีกนะผมนะอยู่อันดับที่142นะผมนะส่วนผ่านด่านยังอยู่ที่196เหมือนเดิมครับผมนะเพราะผมมีแค่816ดาวนะผมนะ ส่วนฮีโร่นะผมนะตัวละครสุดแกร่งนะผมนะก็อยู่อันดับที่162นะผมนะแล้วก็เป็นทางด้านของจักรพรรดิ UR นะผมไม่เลื่อนแล้วกันนะขี้เกียจเลื่อนนะมันอยู่ล่างนะผมนะ แล้วก็กิวกับผมตอนนี้ผมอยู่ที่18แล้วนะผมนะขึ้นขึ้นลดลดไม่ไปไหนสักทีนะผมนะก็ใครที่อยากจะเข้ากิวอย่าซี่เลงเอ้ยไม่ใช่ดิอย่าซี่จรูนะผมแล้วก็ คอมเมนต์มาได้ผมนะ ผมจะได้เชิญนะผมนะ โอเคมีอะไรให้อัปเดตในเซิร์ฟไทยอีกไหมผมขอกันนะ เช็คแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนอ๋อนี่เรารับช็อกโกแลตด้วย ส่วนตัวละครเดี๋ยวก่อนจะไปตัวละคร skin ก่อนแล้วกัน skill พ่อบางทีเฮีย skin skin ของเด็ก UR นะครับผมได้เรียบร้อยแล้วผมนะผมน่าจะไม่ได้พูดเมื่อกี้ใช่ไหมตอนที่ผมให้ดูใช่ไหมผมก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วผมนะก็เป็นร่างแบบนี้เลยนะผมนะนี่แบบนี้เลย มันก็ร่างเด็กกระโปรงเหมือนเดิมเลย <laughs> โอเคมาเดี๋ยวอัพสักหน่อยแล้วกัน อัพตัวไหนก่อน ตัวนี้ หน้ากากหวานผมอัพได้อย่างไรผมลองอัพก่อน ผมยังปั้นหน้ากากหวานอยู่นะครับเพราะมันเป็นตัว buff damage ที่ ไวนะผมนะ ไม่ใช่อะไรหรอกคือหน้ากากหวานมันไม่ใช้ลูกไฟนะครับผมก็เลยต้องอัพนะเพราะว่าตัวความเร็วผมน่าจะไม่เอานะครับก็คือ ซอมบี้แมนนะผมน่าจะข้ามนะผมน่าจะไปเอา อะไรไม่ชื่ออะไรนะราชาซีฟู้ดนะครับผมนะผมน่าจะเอาตัวนั้นมากกว่านะครับส่วนถามว่าโซนิกเนี่ยพี่ยังใช้อยู่ไหมผมว่าน่าจะใช้แล้วก็เป็นตัว damage แล้วกันผมเอาไว้ตีบอสนะผมนะก็จะเป็นตัวที่ตีบอสแบบแรงจะจัดใน ID ผมนะผมจะปั้น damage ให้สุดนะผมนะเพื่อจะเอาไปตีบอสนะครับ <coughs> ไหนดูซิมีอะไรให้อัพอีกไหมเนี่ยมันขาย2ช่องทุกคนก็ได้5ดาวแล้วนะนี่ โอเคก็เซิร์ฟไทยก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีแค่นี้นะผมนะ แล้วก็พลังลบกับผมก็อยู่ที่ประมาณ400,000นะใช่ปะ400,000กับเฮียแล้ว4 ล้านไอเวนตามมึงถั่วแล้ว โอเคเซิร์ฟไทยน่าจะไม่มีอะไรทุกคนนะ อ๋อใช่อัปเดตตัวดำนิดนึง ดื่มเลยตัวดำมีอยู่30ทุย53ใบครับผมนะเฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยไอเคมึงพูดผิดบ่อยแล้วนะในคลิปอ่ะมึงเขินเหรอตบปากตัวนี้ เขินจริงๆเลยกูเนี่ย <laughs> ไม่ได้ทำคลิปนานก็เป็นอย่างนี้นะทุกคนนะแม่งเอ๋อแดกนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟเวอร์จีนย่อกันดีกว่าครับผมนะเพราะเซิร์ฟไทยเนี่ยเราได้รีวิวไปหมดแล้วนะครับอ๋ออีกนิดนึงอีกนิดนึงแหมเกือบลืมอยู่ตรงหน้ากูพอดีเลยเนี่ย <laughs> ตอนนี้เขามีอะไรนะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้ผมรีวิวแล้วอันนี้นะผมนะในเซิร์ฟจีนนะผมลืมบอกครับในเซิร์ฟจีนตอนนี้กิจกรรมตัวนี้มันเพิ่ม rate แล้วนะผมนะเพิ่ม rate ยังไงครับผมมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวนี้แล้วผมนะโอเคผมจะดีดนิ้วมาทานอสนะครับผมนะ3 2 1ปุ๊บ ชวิงเป็นไงล่ะมาเซิร์ฟจีนแบบทันทีแล้วผมนะเพราะผมใช้นิ้วทานอสนะผมนะ ก็เชียร์แล้วนะ <laughs> โอเคเป็นไงบ้างครับผมนะแหม เราคิดถึงเซิร์ฟจีนย่อกันมากเลยผมนะเพราะเซิร์ฟไทยไม่งนี่มากผมโอเคเซิร์ฟไทยเป็น UUP เป็นโกดิบาร์ใช่ไหมส่วนเซิร์ฟจีย่อเป็น UP มันเป็นตัวของมันชื่ออะไรนะแทงทอมมาสเตอร์นะผมนะอ้าวมันทำเหี้ยอะไรวะหรือว่ามันจะแจกลูกแก้วอ๋อใช่ใช่ใช่ พูดถึงแจกลูกแก้วผมมีกิจกรรมด้วยผมตอนนี้เรามีกิจกรรมเซิร์ฟจีนเยอะมากผมนะโอเคเราไปดูกิจกรรมใหม่ของเซิร์ฟจีนก่อนนะผมนะเป็นกิจกรรมไม่เชิงใหม่หรอกมันเป็นกิจกรรมที่เซิร์ฟไทยเคยเอาเข้าไปแล้ว2รอบมั้ง2หรือ1รอบแต่เซิร์ฟจีนเนี่ยผมจำได้ผม2รอบแล้วแล้วรอบนี้น่าจะเป็นรอบที่3แล้วนะผมนะแล้วดูไม่เขาแจกดิ ดู ไอ้การ์ดอะไรนะไอ้ย่อยนะผมนะไอ้เหี้ย3ใบทุกคนคุณรู้ไหมว่าไอ้การ์ดเชียนี่มันหายากมากผมต้องแบบมึงต้องใช้เวลาประมาณ10ล้านชาติในการคิดในการย่อย1ตัวนะผมนะโอ้โหอันนั้นก็เกินไป แต่อย่างที่ผมพูดผมอันนี้แม่งโอกาสที่เขาจะแจกมันน้อยมากผมมันหาเซิร์ฟไม่ได้ผมแล้วตัวนี้ก็แจกอีกก็ผมเนี่ยดู เนี่ยผมมันแจกอีกโอ้โหนี่ยังไม่รวมกิจกรรมอย่างนี้อีกครับผมนี่เห็นไหมยังมีอีกปัญหาก็คือผมอยากรู้ว่าอีกอันต่อไปเนี่ยไออันที่5อะไรพวกเนี้ยมันมีอะไรนะผมนะก็เดี๋ยวผมต้องไปดูช่องอื่นเขารีวิวนะผมนะ ว่าในนี้มันมีอะไรนะผมนะแล้วก็เราสามารถที่จะตำตรงนี้ได้ผมนะ200,000เพชรเลยเหรอโอ้มันก็เกินไป ผมน่าจะไม่ได้ตำตรงนี้นะผมนะถ้าถามว่าเขาจะแจกอะไรอะเหรอผมเดานะผมขอเดาหน่อยแล้วกัน อ่ะทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่ามันอาจจะเป็นตัวอะไรสักตัวหนึ่งสำหรับผมนะถ้าจำไม่ผิดเขาเคยแจกลูกแก้วเฮียนี้ไปแล้วใช่ไหมในเซิร์ฟไทยใช่ไหม ผมว่านะ แทงท็อป ไม่แทงท็อป ก็น่าจะเป็นโกริบาส เพราะว่าไอตัวนี้เคยแจกไปแล้วไอกิจกรรมนี้แล้วก็เซิร์ฟไทยกับเซิร์ฟจีนไอตัวนี้เคยแจกไปแล้ว หรือว่ามันอาจจะเล่นพีค มันอาจจะเอา2ตัวนี้มาก็ได้ทุกคนเมทัลไนท์กับพูนิพุสเนอร์ถ้าสมมติเขาแจกพูนิพุสเนอร์นี่มันดีนะทุกคนมันเป็นตัว sup ที่โคตรเก่งโคตรโกงโคตร god โคตรอันตรายยิ่งมีอาวุธแม่งน่าเกลียดเพราะมัน stun นะครับผมนะจับเสร็จปุ๊บ stun เลยนะผมนะ อันนี้ต้องดูนะผมนะ เดี๋ยวที่ผมเดาก็คือน่าจะเป็นโกริบาส ที่ผมเดานะ โอเคไปกิจกรรมหมวกฟางกันต่อครับหมวกฟาง ก็ไม่มีอะไรครับรับของชิวๆนะผมนะแล้วก็ได้เขาเรียกว่านะที่ปล่อยอันนี้มาผมนะโอ้42อันแล้ว ก็เก็บกันยาวๆนะครับผมนะ เก็บกันยาวๆเลย อ่ะส่วนแต้มนะผมตอนนี้ 7,740 แล้วนะผมนะความจริงอ่ะผมว่าผมได้แล้วนะ อะไรนะ G4UR ในเซิร์ฟจีนผมน่าจะได้แล้วทุกคน เพราะว่าอีกผมยัดเพชรเข้าไปก็น่าจะได้แล้วมั้ง แต่ ผมจะไม่ใช้เพชรเส้นเปลืองเด็ดขาดเพราะว่าเซิร์ฟจีนยอดเนี่ยมันแจกเพชรถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะแต่ทุกคนต้องเข้าใจนะครับ ว่ากิจกรรมแบบเนี้ยผมว่าในอนาคตมันต้องมีกิจกรรมเชี่ยอะไรมาแน่นอนแล้วมันต้องใช้เพชรเยอะผมว่าผมควรจะประหยัดนิดนึงกันแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้เพชรหมดเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้อย่างอื่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าพึ่งแล้วกันนะผมนะ อ่ะส่วน กิจกรรมอะไรพวกนี้ก็ไม่มีแล้ว ส่วนของเซิร์ฟจีนตอนนี้กำลังสู้กับศึกชิงแชมป์แล้วกันใช้คำนี้ ก็คือ 1 ใน 32 คนนะผมนะ จะเหลือผู้ชนะแค่รอบทีม 8 4 2 และ 1 เท่านั้น เรามาลุ้นกันว่าใน สัปดาห์นี้ ใช่ปะสัปดาห์นี้ปะ มันเขียนว่าวันที่เท่าไหร่อะเดือน 2 วันที่ 4 ใช่ไหมกับเดือน 2 วันที่ 9 ใช่ไหมวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 4 ครับโอเคเริ่มวันนี้นะผมนะ ก็เรามาดูกันนะครับว่าศึกครั้งนี้เนี่ยใครจะชนะนะผมนะ ก็นี่ครับผมนี่กิวของพี่จีนเราอยู่นี่นะผมนะ เราไม่สามารถดูได้นะครับผมนะ ก็ต้องรอกันนะครับผม เราเจอกับพี่จีนคนนี้นะครับผมนะ ก็มาดูกันว่า <coughs> 1 ใน 32 คนเนี่ย จะรอดไปถึงคู่ไหนนะผมนะ ก็เดี๋ยวถ้าถึงคู่ไหนผมจะประกาศอีกทีหนึ่งกันละกันนะผมนะ โอเค แล้วก็กิจกรรมนะครับผมนะ กิจกรรมของเซิร์ฟจีนยังไม่มีนะครับ เท่าที่ผมสังเกตคร่าวๆนะผมนะ ก็ยังไม่มีอะไรเป็นหน้าแน่นอนนะผมเห็นไหมไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวผมกดให้ มีอันนี้เข้ามาแล้วผม ก็เป็นการแลกของเหลือนะครับนะก็ ไม่มีแล้วนะครับนี่แค่นี้จริงๆ แล้วก็ให้สู้อะไรตัวละครฟรีนะผมนะให้ทดลองฟรีตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่11ชั่วโมงครึ่งนะผมนะก็คือ11ชั่วโมงกับ42นาทีนั่นแหละ ก็เหลือแค่นี้ผมนะเป็นวันสุดท้ายแล้วครับใครที่อยู่ในเซิร์ฟจีนก็ อย่าลืมไปเล่นกันให้ตาเหลือกตาแฉกตาเปียกผมนะ แล้วก็นี่ผม rate UP นะผมนะของเด็ก UR นะผมนะก็มีอยู่ในนี้เหมือนกันนะผมเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ นี่ครับผมนะมันก็จะมีเด็ก UR เกดิวกันชูบซอมบี้แมนและจักรพรรดิเด็ก UR ฮะ มึงใส่จักรพรรดิเด็ก UR มาแล้วมึงใส่จักรพรรดิเด็ก SR ทำไมเนี่ยอ๋อคือมึงเวลาสุ่มแบบมันจะได้เบิ้ล2ตัวใช่ไหมล่ะอ๋อ อะไรอะตลกอะไรเนี่ย <laughs> ก็ไม่มีอะไรครับก็เป็นกิจกรรมสุ่มเรื่อยเปื่อยไม่มีอะไรครับผมนะ ไม่มีอะไรนะ โอเคเรามาดูอันดับกันดีกว่านะครับผมนะอย่าเสียเวลาเลยเพราะว่าเราดูหมดแล้วเนาะ ตอนนี้พลังของผมอยู่ที่เท่าไหร่วะผมขอเช็คแป๊บนึงครับ10ล้านปะหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน11ล้านนะผมนะพลังของลบของผมในเซิร์ฟจีนย่อ10ล้านกับ6แสนนะอยู่อันดับเซิร์ฟเวอร์ของอันดับ9นะผมนะในเซิร์ฟเวอร์711ครับผมนะ ส่วนด่านนี่ผมยังไม่ได้เคลียร์นะเพราะว่าเลเวลผมยังไม่ได้อัพมากเท่าไหร่ตอนนี้เลเวลผมอยู่ที่94ครับผมนะ100ถึง95ก่อนถึงจะได้เพิ่มนะผมนะก็อยู่อันดับที่15นะครับผมส่วนตัวละครสุดแกร่งนะผมนะก็อยู่ที่อันดับที่12นะผมนะเป็น ตัวอะไรอ๋อเด็กนะผมนะยังไม่ใช่อัศวินจักรกลนะผมนะเป็นเด็ก UR อยู่นะครับ ส่วนกิวก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องแปลกใจนะผมอันดับ1ตลอดกาลในเซิร์ฟเวอร์711ครับผมก็คือฐานะของพี่จีนั่นเองครับผมนะ ว่าแต่ทำไมตัวเลขมันแปลกๆวะกูเห็นอย่างนี้มาหลายคลิปแล้วนะ <laughs> เพิ่งสังเกตเห็นนะทุกคนอะไรขึ้นแดงๆอ๋อมี quest นะผมอ่ะ ผมเจาะแนวเฉียงแล้วกันนี่ โป๊ะโอ้โหขนาดแนวเฉียงนั้นเนี่ย โอเคเรามาอัปเดตตั๋วกันหน่อยดีกว่าครับผมนะตั๋วดำเนี่ยผมมีอยู่ประมาณ52ใบครับไม่ต่างจากเซิร์ฟไทยสักเท่าไหร่นะผมนะส่วนตัวอาวุธผมจัดแน่นอนรอเลยครับผมนะ ของอัศวินจักรกลนะผมจัดแน่นอนครับผมนะการันตีแน่นอนนะเพราะว่ามันไม่มีแบบไม่การันตีนะครับมันต้องการันตีอย่างเดียวนะเดี๋ยวรอเลยผมจัดแน่นอนครับผมนะ ส่วนตัวแดงก็อยู่ที่7ใบตัวม่วงเลย5ใบนะครับเนื่องจากว่าผม ก่อนหน้านี้ผมมีอยู่8ใบแล้วผมส่งไป3ใบแล้วก็ได้ไปทางด้านของ หินลูกแก้วนะครับผมนะเป็นราชาเทเลลึกนั่นเองนะผมนะนี่ตัวนี้นะผมนะ ซึ่งตอนนี้ผมขาดแค่ตัวมันอย่างเดียวนะผมนะก็ผมก็จะทำได้แล้วนะผมนะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ผมบอกไว้ก่อน ผมกะว่าถ้าผมได้ มันชื่ออะไรนะ G4UR นะผมนะ ผมมีความคิดอยู่2อย่างก็คือ ผมจะไปสุ่มด่านหน้าดีไหม การันตี80ใบทุกคน ว่าเราจะได้ ลูกแก้วของ ราชาเทเลหรือเปล่าทุกคนอยากเสี่ยงดวงกับผมไหม ก็คือผมจะเอา ไอ้ยูอะไรวะ ราชาเทเลลึก UR แต่ว่า G4 เก็บเอาไว้ผมเอาแค่หินพัฒนาสีก้อนก็พอ คือความจริงอ่ะ G4 ผมทำได้นะ แบบ UR ผมทำได้เพราะว่าอะไรเพราะผมมีตัวมันอยู่ ถ้าจำไม่ผิดไหนวะ มีป่ะวะผมก็จำไม่ได้แล้วหรือว่าไม่มีวะ เอาไม่มีเหรอ อะ จริงวะเนี่ย ไม่มีจริงเหรอเดี๋ยว ผมจำได้ว่าผมมีไม่ใช่เหรอ เอ้าไม่มีครับ เอ้า กูก็นึกว่ามี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะสุดท้ายเดี๋ยวเราก็ต้องไปสุ่มไปตามกันอยู่ดีปัญหาก็คือมันไม่ได้อยู่ที่ G4 ตัวนี้ปัญหาก็คือผมอยากได้ตัวนี้ต่างหากเล่าไหนวะ นี่ ราชาทีลึกเนี่ยผมนะเอาอย่างนี้ ผม จะจัด นะครับผมนะ80ใบนะผมนะมันน่าจะออกประมาณช่วง 60-70 แหละไม่ก็50ดวงดีสูงสุดก็30ใบ ผมจะจัดตรงนั้นทุกคน ผมไม่รู้มันออกไหมแต่ถ้ามันออก ผมจัดเลย เพราะอะไรเพราะ50ใบมันมีการันตีตัวมันนะผมนะแล้วก็ผมก็จะได้ร่าง SR บวกด้วยนะผมนะผมอยากได้งั้นนะก็คือต่อให้ไม่ได้ตัวนี้ผมก็ยังได้ร่างมันเข้าใจไหมทุกคนนะ ผมว่าผมสุ่ม ระหว่างว่าทุกคนจะดูคลิปผม ผมจะทำตอนที่มัน return ทุกคนรอผมก่อนนะ แล้วแน่นอนว่าผมจัดแน่นอนนะผม ส่วนหลายคนถามว่าพี่ถ้าพี่จัดตัวนี้แล้วอาวุธอ่ะพี่จะเอาไหม พูดถึงอาวุธนะ ผมว่าผมน่าจะเก็บตั๋ว ใช่ ผมน่าจะเก็บตั๋วไว้ก่อน แต่ปัญหาก็คือ ราชาทะเลลึกอ่ะ ผมว่านะตัวมันอ่ะ มันก็แรงอยู่แล้ว ถ้าจะเอามาจริงๆก็คงจะเป็นแค่โล่น้ำหนามของมัน ผมว่าผมไปปั้นสุดตัวอัศวินจักรกลดีกว่าทุกคนนะ โอเคไหมทุกคน ทุกคนไม่ต้องเสียใจนะทำไมพี่ไม่เอาราชาทะเลลึกให้มันเป็นอาวุธ3ดาวน้อง ยุคนี้ตัวใหม่มันโกงเสมอ เพราะฉะนั้นไอตัวอัศวินไอจักรกลเนี่ย เชื่อพี่เถอะแม่งโกงจริง มันโคตรขี้โกงเลยครับผมนะ เพราะฉะนั้นเชื่อใจในตัวพี่ พี่จัดอาวุธมาแน่นอน ส่วนราชาทะเลลึกนี่เราก็แค่เอา passive แค่นั้นก็พอแล้วทุกคนนะ ส่วนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับผมนะ โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรใช่ไหมเพราะเราอัปเดตอะไรกันหมดแล้ว เดี๋ยวให้ดูตัวละครแล้วกัน ตอนนี้ตัวละครของผมก็เซตที่ผมจัดทีมอยู่ตอนนี้คือเป็นแบบนี้นะผมนะ ก็ให้หมาพ่อบ้านแมนเนี่ยเป็นตัวตัดลูกไฟแล้วก็เพิ่มลูกไฟนะผมนะ แล้วก็ให้มันยืนโง่ๆข้างหน้านะผมนะ ให้มันตายไวนิดนึงนะ เพราะว่า ตัวนี้จะได้ passive นะผมนะ โอเค ตอนนี้เหลือกี่นาทีแล้ว ตอนนี้19นาที เอางี้ ไหนๆก็มาแล้ว ผมขอยืดเวลาหน่อย ตรงนี้ทุกคนสามารถปิดคลิปได้นะผมไม่ว่าอะไรนะ แต่ถ้าใครจะดูต่อก็ขอบคุณครับผมนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู ไม่ใช่ราชาพูดผิด ผมจะให้ดูอัศวินจักรกลสู้กันนะผมนะ หลายคนงงกันดีมันสู้กันยังไงพี่ เดี๋ยวผมพาไปให้ดูมา เดี๋ยวผมขออัพตรงนี้ก่อน ขออนุญาตอัพแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ โอเค ใครที่จะดูแล้วผมมา ตรงนี้สามารถปิดคลิป ปิดได้เลยครับผมนะ แต่ถ้าใครอยากดูมาเลยครับผม ตามผมมาครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูว่าผมศึกดวลนะผมนะ ตรงนี้นะ โอเค ผมได้เหมือนว่าผมจะ save ไว้ได้ใช่ไหมผมขอเช็คก่อน ผมนี่ผม save ไปแล้ว โอเค เรามาดูกันเลยผมนะ ไปครับผม เราไปกันเร็วๆหน่อยนะผมนะ มาครับผม นี่คือตัวละครที่ผมใช้ในการสู้ในแมตช์นี้นะผมนะ ผมให้อัศวินจักรกลของผมเนี่ยอยู่ข้างหน้านะผมนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เน้น damage อยู่แล้วทุกคนนะ มันเป็นตัวที่คนจะตายอยู่แล้วผม มันไม่จำเป็นต้องยืนนานก็ได้ หรือจะยืนนานก็ได้ครับผมนะ โอเคครับผม ฟูกุยผมมาข้ามปาดแล้วผมนะ โป๊ะครับผม ยังไงครับ ฝั่งผมเริ่มแล้วผม ปาดก็ให้ แต่ฝั่งผมนี่คือแบบ เอาตรงนะฟูบุกินี่แม่งแรงนะทุกคน เอาจริงนะผมว่าทุกคนควรจะไปสุ่มฟูบุกิมากกว่านะ ราชาทะเลลึกนี่มันเหมาะสำหรับคนที่ไม่มี Super Dark ชายมากกว่าทุกคนนะ ใครมี Super Dark ชายตัวนี้ข้ามไปก็ได้ผมนะ เพราะว่าฟูบุกิแม่งแรงกว่าทุกคนเชื่อผมเถอะ มันแรงได้เพราะมันต่อทุกคน แต่ราชาทะเลลึกเนี่ยมันแรงได้แค่ตอนที่มันต่อยได้1หมัดนะทุกคนนะ สมมุติว่าฝั่งตรงข้ามมันไล่โจมตีไม่ได้แม่งราชาทะเลลึกแม่งกระโปกหมาเลยทุกคนนะ แล้วก็มีคนถามผมนะว่าพี่ทำตัวมันกระโปกมาขนาดนั้นทำไมพี่ยังเอาอะ ความชอบส่วนตัวเนาะ <laughs> ความชอบส่วนตัวล้วนๆเลย แล้วก็ทีมปีศาจจะได้อึดขึ้นด้วยนะครับ ไม่ใช่อะไรนะผมก็เลยจะเอาราชาผมนะ แล้วก็ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะผมอยากได้ตัวมันนะผมจะเอาไปทำSR บวกนะผมนะ ในการไล่โจมตีนะผมนะ ก็ประมาณนั้นนะทุกคน ผมฝั่งตรงข้ามปาดมาแล้วผมนะจังหวะนี้มัวแต่คุยครับผมฝั่งตรงข้ามก็ต่อยแล้วผมต่อยมาแล้ว ไอ้เหี้ยฟูบุกินี่แม่งโอ้โหตอดรัวๆผมดูดิ คือมันไม่จะมันไม่ได้วัดที่ว่าใครเปิดก่อนทุกคนนะไอเขาเรียกว่าอะไรนะเบต้าเนี่ยมาวัดที่ว่าใครอึดละยืนนานแล้วก็แรงกว่าทุกคนนะ ความเร็วนี่แทบจะไม่ได้ช่วยส้นตึงอะไรเลยผมนะ ในเบต้านี้นะผมนะเบต้าที่แล้วนี่ความเร็วนี่เป็นอะไรที่แบบขี้โกงนะผมนะเบต้าที่แล้วนะเบต้าของบัวลอสใช่ไหม ไม่โคตรขี้โกงทุกคน แต่เบต้านี่คือแบบ <laughs> มันเน้นตอดกับเน้นแบบยืนอึดมากกว่านะครับดูครับผม ไม่ต้องห่วงครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเร่ง speed ประมาณแบบนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะให้คนดูช่วงที่ มันชื่ออะไรนะอัศวินจักรกลของผมเนี่ยไล่หวดไล่หวดแบบต่อเนื่องเหมือนคนบ้าเลยนะผมนะเอาถ้าไม่เชื่อผมมาดิเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดู ตอนนี้ฝั่งผมปาดแล้วผมฝั่งตรงข้ามโหดูครับฝั่งตรงข้ามแม่งแทบจะยืนไม่ไหวนะครับ อ๋อแล้วก็ใครที่กำลังเสียใจเรื่อง ยุงนะผมนะยูอาร์นะครับที่แบบว่าเอ้ยตัวมันแม่งอาจจะใช้ไม่ดีก็ได้นะอนาคตคุณครับฟังผมนะแม่งตัวมันใช้ดีทุกคนใครมีคุณโชคดีมากคุณเก็บเอาไว้ทุกคนนะยุงนี่ยังเป็นตัว beta ที่ไม่สามารถเอาออกได้ทุกคนนะ ถ้าถามว่าระหว่างยุงกับ โกคิสึใช่ไหมมันชื่อโกคิสึใช่ไหมผมว่าแม่งคนเรียกยุงเยอะกว่าผมเพราะยุงแม่งรับ damage ได้ดีจริงทุกคน ตัวยื้อเกมชั้นดีเลยอ่ะ beta นี้คือยุงแม่งขาดไม่ได้จริงๆทุกคน มันเหมาะสำหรับคนที่เล่นสายแบบ PVP อ่ะทุกคน เอาละครับผมใกล้ถึงฉากที่อัศวินเราปาดแล้วผมนะ <coughs> เอาละขอเร่งความเร็วนิดนึงนะทุกคน ขอเร่งหน่อยนะครับ ขอเร่งหน่อยขอเร่งหน่อยทุกคนดูนะ อัศวินฝั่งตรงข้ามกับฝั่งเราจะเริ่มมาแล้วผมนะ ตายยังวะผมขอเช็คก่อน ยังครับผมยังครับผมดูครับ ปาดมาแล้วผมปาดมาแล้ว งัดครับผมงัดโอ้อัศวินผมไม่ได้โชว์ครับผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาจะได้โชว์ตอนท้ายเกมผม อัศวินมันเป็นตัวแบบว่ารับจบตอนท้ายทุกคน โอเคตรงนี้นะทุกคนฝั่งตรงข้ามโล่แตกแล้ว แล้วผมโป๊ะอัศวินฝั่งตรงข้ามมันจะปาดฝั่งเราก่อนแล้วทุกคนนะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน รออัศวินฝั่งตรงข้ามตายก่อนผมอัศวินจากก่อนตายแล้วผมมาแล้วโป๊ะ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 โอ้โห อัศวินผมเกิดครับผมแล้วก็ไล่โป๊ะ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 อีกทีโอ้โห เนี่ยผมมันไล่สู้กันดูดิโอ้โห ต่างคนต่างแย่งกันเกิดนะครับดูครับ โอ้โห เอาว่ะดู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  อุ้ยมันไม่ได้ตีตัวเดียวทุกคนมันตีตัวอื่นนะทุกคนนะ เฮ้ยตีมาแล้วแล้วก็เกิดอีก แล้วก็เกิดอีกแล้วก็ไล่หวดอีก ผมบอกเลย meta นี้โคตรไล่โจมตีนะผมนะแต่ไล่โจมตีด้วยการตายก่อนแล้วมันไล่โจมตีนะผมนี่ดูโป้เรียบร้อยครับผมแล้วตายไปแล้ว2ตัว ส่วนตัวนี้ใกล้จะตายแล้วเหมือนกันครับผม แต่ฝั่งผมยังอยู่ยอดยังอยู่รอดอยู่ครับอยู่ยอดเฮียเลย เอาผมมาปาดก็ให้มันไม่ได้มีผลอะไรแล้วผมนะเอาจริงตั้งแต่ meta ของอัศวินจักรกลเข้ามาดูฮะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะแป้ก็ผมเรียบร้อย <coughs> แล้วก็ไม่อีก เอาแล้วครับผมจังหวะนี้1-1กันแล้วครับผมไอตัวด้านหลังไม่ต้องสนใจครับน้องน้องฟูบุกิครับปล่อยเขาดูไปครับผมศึกนี้แม่งดวลกัน2คนเท่านั้นครับคนด้านหลังไม่เกี่ยวครับดูครับ ดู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 โอ้โห โอ้โห ดูดูเกิดอีกแล้วแล้วก็ไล่อีกเกิดแล้วก็ไล่เกิดแล้วก็ไล่โอ้โหต่างคนต่างไล่โอ้โห นี่ครับใครที่แม่งได้เปิดก่อนแล้วฝั่งไหนตายก่อนนะครับหรือฝั่งไหนมีซับที่5ดาวหรือซับแบบว่า2อะไรนะขั้น2ครับแม่ง ไล่ตีแบบนี้เลยนะผมนะดูครับ นี่แหละครับความโกงของอัศวินจักรกลนะผมนะไม่โคตรขี้โกงเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับอัศวินมันขี้โกงจริงๆใครที่มีคุณไม่ต้องเสียใจนะครับตอนแรกอ่ะกูสุ่มนะกูเปิดคือแบบกูเสียใจมากแต่พอกูดูดีปุ๊บโอ้โหแม่งโคตรเก่งโคตรเท่นะครับผมนะใครจะไม่จัดอาวุธล่ะใช่ไหม แล้วก็ใครที่สงสัยนะผมถ้าจัดอาวุธเนี่ยมันจะเพิ่มอะไรนะมาเดี๋ยวผมจะอ่านก่อนที่ผมจะปิดคลิปให้นะครับ ส่วนอาวุธนะผมนะมาถามมันเพิ่มอะไร มาดูกันนะผมนะ ผมก็ไปดูให้แล้วนะผมนะอย่างแรกเลยก็คือจาก 115% หรือ 10% นี่แหละที่คิดจะค่าเลือดเนี่ยจะกลายเป็น135นะผมนะส่วนความเสียหายจริงเนี่ยจาก100กว่าเนี่ยมาขึ้นมา145นะผมนะแล้วก็เจาะทะลวงแล้วผมนะไอ้ทะลวงกันชนนะผมนะก็คือเหมือนจะเป็นการลด damage ด้านหน้ามั้งผมจำไม่ได้แล้วตอนแรกมันอยู่ที่80แต่อันนี้คือ 100% นะผมนะใช้ได้แค่เพียง1ครั้งเท่านั้นนะครับผมนะซึ่งมีคนหลายคนถามผมว่าเอ้ยพี่แล้วมันสามารถใช้ได้หลายครั้งได้ไหมผมว่ามันทำได้อ่ะแล้วคนก็ถามอีกเอ๊ะทำยังไงพี่มันบอกว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียวผมว่าครั้งเดียวที่มันพูดเนี่ย มันอาจจะไม่นับตอนตายทุกคนเข้าใจไหมก็คือเริ่มมาปุ๊บมันนับแล้ว1ครั้งอ่ะจากนั้นไปถือที่2ปุ๊บถ้ามันยังไม่ตายมันก็ไม่นับเข้าใจเอ้ยมันก็ยังนับอยู่ดีก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ นับจากตาแรกแล้วตาที่2ก็ไม่นับแล้วครับผมก็คือปล่อยเลยแต่ถ้าตัวนี้ตาย แล้วเกิดใหม่ผมว่ามันเริ่มจะเริ่มนับใหม่เข้าใจไหม เหมือนมัน reset อ่ะจากตอนแรกที่บอกว่าครั้งเดียวอย่างเดียวเนี่ยพอมันตายปุ๊บก็อาจจะเป็นอีก1ครั้งตายปุ๊บไปอีก1ครั้งอะไรประมาณนั้นก็เป็นไปได้นะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะโอเคก็ไม่มีอะไรที่ผมจะพูดแล้วนะเพราะว่า มันไม่มีอะไรแล้วนะผมนะ โอเค ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยและที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างๆบนหน้าจอให้เป็นสีดำด้วยนะครับ ใครที่ กดแล้วเนี่ย คุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมนะ โอเค งั้นเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม คลิปนี้ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะ ส่วน G4 เนี่ย เดี๋ยวรอดูครับผมตอนราชาชลึกมานะผมนะ ผมบอกเลยสุ่มแน่นอนครับผม เพราะว่าผมต้องเอาตัวมัน แต่ถ้าผมได้ตัวมันผมก็ไม่สุ่มนะผมนะ เพราะฉะนั้นก็รอดูกันได้เลยนะครับผมนะ โอเค งั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ เย้